สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้บีก็อยู่ที่เมือง ไทส์เมานะคะพวกเราพากันนะมาเซอร์วิสบ้านลูกค้านะคะ ตอนนี้บีมาเอากาแฟนะคะ คือว่าที่ทำงานตรงสระว่ายน้ำกับที่บ้านนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไกลกันนะ เจ้าของเขาก็ไปสวัสดีนะคะ แล้วก็เลย เดินมากับเขาเพื่อที่จะเอากาแฟนะคะ กลับไปที่นู่น ตอนนี้บีก็อยู่ที่บ้านเขานะคะ บ้านเขาเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรอะ ปราสาทอะเพื่อนๆ พื้นที่มันเยอะนะคะ นี่นะ <laughs> ดูโทนี่ โทนี่ โทนี่ <laughs> นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังรอให้ลูกค้านะคะ เขาทำกาแฟ นู่นนะ ตรงนู้นนะเพื่อนๆ ก็จะมีสนามเทนนิส แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ ของ สวนนะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆสล็อตค่ะเพื่อนๆ เป็นแบบ คือเขามีเชื้อสายเนาะ ญาติๆเขาเป็นแบบ ห่างๆนะคะ เป็นเกี่ยวกับพวก เขาเรียกอะไร ที่นี่เขาเรียกคูนิกนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คล้ายๆกับเป็นพระราชาสมัยก่อนเนาะ แต่อันนี้เขาเป็นรุ่นแบบห่างๆแล้วนะคะ นี่ก็บริเวณสวนเขา ตอนนี้ก็มีคนแบบไปตัดหญ้าตัดอะไรเนาะ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างมากนะคะ เดี๋ยวเอากาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูตรงที่แฟนบีมาทำงานวันนี้ค่ะ เพื่อนๆคะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะ เพราะว่าเรามีเครื่องมือนะคะ ที่จะต้องใช้งานนะ นี่นะคะ <laughs> วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันนะคะ พวกเรามาซ่อมงานนะคะ คือว่า ลูกค้านะคะ ปกติอะน้ำมันก็จะเต็มสระนี่แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาทำความสะอาดเองนะคะ พอเขาทำความสะอาดเองอะค่ะ เครื่องมือที่เขาทำความสะอาดอะมันไปโดนผ้าใบค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยทำให้ ผ้าใบอะค่ะขาด แล้วมันขาดข้างล่างด้วยนะ ทีนี้พอมันขาดน้ำมันก็เลยไหลออกหมดนะคะ แฟนบีก็จะต้องมาซ่อมผ้าใบจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ทำความสะอาดแล้วก็ต้องดูดน้ำออกให้หมดนะคะ เพราะว่าจุดที่มันขาดอะค่ะมันต่ำมากเลย น้ำมันก็จะอยู่แค่นั้นเนาะเพราะน้ำมันออก เราก็จะต้องดูดน้ำออกจากสระค่ะให้หมด แล้วก็ ทำการซ่อมแซมนะคะรูรั่วหลังจากนั้นก็ถึงจะปล่อยน้ำ เข้าลงไปในสระได้ ตอนนี้ แฟนของบีก็ กำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการ service นะคะ <laughs> นี่นะคะ พื้นที่เยอะมาก นู้นเมื่อกี้บีเดินมาจากตรงนู้นนะที่บีไปเอากาแฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนของเขาทั้งหมดเลยนะคะ มีไอ้นี่ด้วยนะเพื่อนๆ มีผลไม้ด้วยนะขึ้น อันนี้ลูกพลัมนะคะ เมลาเบน นี่จ้ะ เต็มเลย ลูกพลัม ลูกเมลาเบนนะ เก็บกินได้นะ แต่ว่าถ้าจะเก็บไปก็ไม่เก็บนะ เพราะว่าเกรงใจเขาด้วยนะคะ โอ้โห ดูสินี่ เต็มเลย โอ้ <laughs> ตื่นตาตื่นใจนะคะ ก็มาทุกปีก็ได้เก็บทุกปีแหละค่ะ เก็บกินแต่ไม่ได้เก็บกลับบ้าน เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเนาะ ถ้ามันยังไม่สุกใช่ไหมคะ มันก็จะเปรี้ยวๆ ก็อร่อยดีนะ จิ้มพริกเกลือ แต่ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะออกหวานๆค่ะ ถ้าหวานบีก็ไม่ชอบ เพราะว่าเนื้อมันจะเละ แต่อันนี้กำลังเนื้อแข็งแต่ว่ามันเปรี้ยว เต็มเลย โอ้ เปรี้ยว นี่จ้ะ แล้วก็มีแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี่ก็ออกแล้ว แต่ไม่รู้ อันนี้แอปเปิ้ลเขียวหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันเป็นแอปเปิลแดงนะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เวลาที่มันเกิดดูสิ ลูกมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ร่วงเต็มเลยนะ เขาไม่เก็บเนาะ นี่จ้ะ จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นแอปเปิลแดงมันก็จะออกสีเลย อุ้ย อันนี้มีสัตว์มากินนะ นี่แหละ คนมีก็ไม่ชอบกิน ไอ้คนไม่มีก็หากิน อันนี้ลูกพรุนออกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเก็บลูกพรุนนะ นี่จ้ะ ลูกพรุนออกแล้วนะคะ เต็มเลย อึ๊บ นี่ นี่จ้ะ เก็บกินอย่างนี้เขาไม่ว่าหรอกเพื่อนๆ หวาน เพื่อนๆหวานหอมมากเลย อันนี้นะ คนที่นี่เขาจะเรียกลูกชเวตเกะนะคะ ที่เขาเอาไปทำพุนนะคะ ที่เขาเอาไปทำพุนแล้วก็กินแล้วก็ถ่ายท้องดีนะ อันนี้มันสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ สุกหวานเจี๊ยบเลย เยอะเลยนะ สวยเนาะ <laughs> อันนี้ต้นลูกพรุน โอเค มา โทนี่ โอ้ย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  <laughs> มานี่ มานี่ มานี่สิ มาเราอะ มานี่สิ <laughs> วันนี้เจอสวนใหญ่นะคะ โทนี่แบบว่าตื่นเต้นวิ่งใหญ่เลย ลูกค้าค่ะ พอมาถึงอะทักหมาก่อนคนนะเพื่อนๆ เพราะว่าโทนี่เขาเป็นหมาน่ารักนะคะ เขาก็จะแบบว่าขี้อ้อน ไม่กัดนะ แล้วก็ขี้เล่นนะคะ คนก็เลยชอบเขามากนะ ลูกค้าทุกคนชอบโทนี่มากๆเลย โอเค แล้วก็เวลาที่เราไปทำงานอย่างเงี้ย เราก็จะเอาโทนี่ไปตลอดนะคะ ลูกค้าก็จะรู้จักโทนี่แล้วก็จะชื่นชอบเขา <laughs> เพราะว่าเขาเป็นหมาไม่กัดนะคะ เป็นหมาขี้เล่นนะ เมื่อกี้เจ้าของบ้านเขาก็ขอถ่ายรูปโทนี่ไป2รูป <laughs> อะไรอ่ะ จะเอาอะไร จะเอาอะไรลูก โอ้ย เอาอะไรครับ ไปวิ่งไปวิ่งตรงนู้นเลย ระวังขี้หมาก็แล้วกัน ขี้แมว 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 มันเหม็นนะ อาบน้ำนะ Was ist?
Dach kaputt und so.
Alles kaputt.
Ja, das wegnehmen.
เอ้ย นี่แหละค่ะที่ลูกค้าเขาทำความสะอาดอะเราไม่รู้ว่าเขา ทำยังไงเนาะบางทีก็อาจจะ เป็นเหล็กเป็นพลาสติกแข็งๆอะค่ะ มันก็เลยไปโดนเนาะ <laughs> ทำให้มันเป็นรูรั่ว แก เป็นบ่อยนะเพื่อนๆเวลาที่เรามาซ่อม สระน้ำที่นี่ใช่ไหม มันก็จะเป็นอาการเดียวกันตลอดนะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า มีรูนะคะคือแบบ เมื่อปีที่แล้วแฟนบีก็มาซ่อมรูนี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> แฟนของบีก็ได้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปค่ะเสียงดังนะคะเพราะว่าทางเจ้าของบ้านเขามา ตัดหญ้าค่ะ <laughs> อันนี้ท่านอายุเยอะแล้วนะคะท่านเป็นเจ้าของบ้านเนาะแล้วก็แบบว่า ออกกำลังกายนะคะ ขี่รถแล้วก็ตัดหญ้าเองนะ <laughs> แข็งแรงนะคะอายุเยอะแล้ว บีเอากาแฟนะคะเอาแก้วกาแฟไปคืนเขา เพราะว่า เมื่อเช้านี้ ทางเจ้าของบ้านนะคะเขาเลี้ยงกาแฟเราก็ไปเอากาแฟมาตอนนี้เดี๋ยวเอาแก้วไปคืนเขาก่อนเพราะว่าเราเสร็จงานแล้วนะคะ เฮ้ย คุณย่าเนาะถ้าเป็นบ้านเราก็อายุเยอะนะคะ ท่านก็ตัดหญ้าเองนะคะ ขี่รถตัดหญ้าบีมาทีไรบีก็เจอทุกปีนะคะขยันมากๆนะ นี่นะคะ บ้านเขา โอ้ย <laughs> อันนี้เจอพุทธเฟา ฮัลโหล Ich bin zurück. Darf ich wo? Da oder da?
Ah, was?
Da.
Ah, zu.
Okay.
Danke, bitte.
Fertig, auf Wiedersehen, ja?
Auf Wiedersehen, schönen Tag.
<laughs> ไปจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เอาแก้วกาแฟมาคืน เมื่อกี้มาเอาสายยาง แต่ว่าสายยางใช้งานอยู่ โอ้ย <laughs> มีคนมาทำความสะอาด คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ต่างคนก็ต่างชาติไง <laughs> ต่างชาติทั้งคู่นะเพื่อนๆ คุยกันไม่รู้เรื่อง โอเค ไปจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เสร็จงานแล้ว เมื่อเช้าที่แรกว่าจะไม่ได้มานะเพื่อนๆ เพราะว่าฝนที่บ้านเรามันตกนะ ที่สเตอร์ซิ่งฝนตก แต่ว่าทีนี้บีก็เลยบอกแฟนว่า ลองโทรไปถามทางเจ้าของบ้านซิว่าที่บ้านเขาฝนตกไหม ทีนี้เขาบอกว่าฝนไม่ตกพวกเราก็เลยพากันเดินทางออกมาค่ะ ไปจ้า เสร็จแล้ว เสร็จงานแล้ว Auf Wiedersehen. ไป เร็วๆ ไปบ้านแล้ว